มาเพื่อนๆ อันนี้มาผัด เครื่องในไก่นะครับ ใส่ หอมต้น เจียว กระเทียมก่อน กระเทียมพอเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องในไก่นะครับ มือล้างไว้นะครับ ล้างมือสะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับ แล้วเราก็ผัดรวนเครื่องใน ให้สุกก่อนนะครับ สักครู่ ผัดพอเดือดแล้วนะครับ เนื้อจะเริ่มสุกแล้วก็เราก็เริ่มปรุงเลย ตามใจชอบเลยครับ ใส่น้ำปลาก่อนเลย น้ำปลาเสร็จปั๊บซอสฝาเขียวครับ ใส่เข้าไปครับ กะปริมาณนะครับแล้วแต่ใครแต่มันครับ ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ รสดีครับใส่ไปหน่อย <coughs> มาได้กลิ่น แล้วก็ผงนัว ขาดไม่ได้ครับ มีติดไว้ทุกบ้าน สัก นิดหน่อย แล้วก็พริกไทยนะครับ ผมชอบกินพริกไทยนะครับเป็นพิเศษ นี่ แล้วก็น้ำมันหอย ต้นหอมสำหรับผมมันหวานอยู่แล้ว มัน มีรสชาติของหวานของมันอยู่แล้วผมจะไม่ตัดน้ำตาล น้ำไก่มันออกเองนะครับเนี่ยน้ำเราไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ไม่ต้องเติมน้ำมันลงไป กลิ่นหอมแล้วชิมก่อนครับ เยี่ยมครับเดี๋ยวรอใส่ต้นหอม อ่า <coughs> นี่ข้างในไก่เราก็สุกดีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ต้นหอมนะครับ มา ผัดไปเลยครับ เครื่องปรุงเราไม่ปรุงเลยนะเพราะว่า เราปรุงไปแล้ว เดี๋ยวเราใส่ผักเสร็จปั๊บสุกปั๊บแล้วก็จะเสร็จแล้ว สีสันครับ นี่เราเติมสีสันนะครับมะเขือเทศใส่ลงไป เพิ่มสีสัน แล้วก็รสชาติ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต้องผัดนานครับต้นหอมมันสุกง่ายอยู่แล้ว โอ้โหสุดยอดครับ เสร็จแล้ว แก๊สครับ มาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ นี่ครับ เนี่ยสีสัน นี่หน้าตาน่าทานไหมครับนี่ ไม่มีอย่างเดียวครับวันนี้มีเดี๋ยว ต้มนะครับผักผักกาดนะครับ ใส่ไข่ด้วยใส่กระดูกหมู แล้วก็เดี๋ยวมีทอดปลาด้วย เดี๋ยวเราจะ เอาไปกินที่โรงพยาบาลนะครับที่ทำงาน โอเคครับเจอกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ